ครับ สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ชมคลิปของคนอื่นตัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดให้ชมกันนะครับ เพราะว่าผมทำไป 3-4 คลิปแล้วนะครับ แต่ว่าดูคนอื่นตัดนะครับ เดี๋ยวมาดูผมตัดมั่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะไล่ตั้งแต่กิ่งที่อยู่ข้างนอกเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าไปข้างในได้นะครับ เนี่ยครับ โป่งแล้วนะครับ พอโป่งแล้วปุ๊บเราก็เข้าข้างในได้นะครับ แล้วก็รูดกิ่งก่อนนะครับ เจอลูกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่โป่งแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะมีอะไรมาบังมั่งนะครับ เพราะว่าผมเข้าใกล้ต้นครับ มันก็เลย นี่ครับ นี่ครับ เราแบบตัดแบบไม่ต้องรอรูดมากนะครับ รูดแบบ นี่ครับ นะ เรามาดูกิ่งนี้นะครับ เราก็รูดออกนี้ รูดแบบว่า อันนี้เป็นมือเดียวนะครับ ก็จะไม่ถนัดหน่อยหนึ่งนะครับ ปกติผมจะใช้มือซ้ายรูด แล้วก็ใช้มือขวาตัดนะครับ ก็อันนี้เราก็ต้องใช้มือซ้ายจับโทรศัพท์ มือขวาตัดนะครับ <laughs> มือขวารูดด้วยนะครับ นี่ครับ เราก็รูดแบบให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ไล่เลยนะครับ นะ ตรงนี้โป่งแล้วนะครับ ดึงใบออกเพื่อให้เห็นนะครับ ว่าตรงไหนยังไม่โป่ง เนี่ยนี่ครับ รูดนี้สับสับนะครับ นะอันนี้เราจะเห็นว่ามีลูกนะครับ เราก็ปล่อยไว้นะครับ นี่มีลูกก็ปล่อยไว้อันนี้มีลูกก็ปล่อยไว้นะครับ แต่กิ่งที่ปล่อยไว้ก็จะหนา เพราะฉะนั้นถ้ากิ่งไหนที่หนา เราก็ต้อง เลาะให้สูงนะครับ ให้แสง ส่องเข้าได้นะครับ แล้วก็ต้องริดใบให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกตาตรงนี้นะครับ ตามที่ใบเด็ดที่เด็ดใบไว้นะครับ นี่ไม่มีลูกนะครับทิ้งไปมั่งนะครับให้เหลือ เนี่ยพอดูไกลๆแล้วจะ โป่งนะครับ เนี่ยก็ยังไม่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผม ตัดฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นชัดนะครับ เพราะว่าเราหันหน้าเข้าแดดด้วยนะครับ นี่ครับ เราเข้ามาแล้วเราก็จะไม่วนมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ เหลาเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมเนี่ย นี่เหลานะครับ อาจจะไม่เห็นเพราะว่าย้อนแสงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตัดทางนู้นให้ดูใหม่นะครับ เราก็จะวน ต้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่บังนะครับบังกล้องนะครับ ตัดทิ้งให้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับรูด นี่ครับ ลูกอยู่นี่ปล่อยไว้นะครับ กิ่งสามกิ่งนะครับ ดูกิ่งไหนยิ่งใหญ่กิ่งนี้กิ่งใหญ่นะครับ เอาไว้นะครับ กิ่งเล็กตัดทิ้งนะครับ นะ รูดใบนะครับ รูดใบคอยนะครับนี่ครับ ก็บางทีมันก็กิ่งมันจะขยับนะครับ เพราะว่าเราตัดมือเดียวนะครับ แล้วก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดูทุกๆท่านนะครับ เราทำให้ดูนะครับ เพราะว่าการที่ผมไม่ได้ตัด ผมก็จะยืนไกลนะครับ ก็บางคนก็จะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าผมเข้ามาตัดนี่ก็จะใกล้ไปอีกนะครับ เพราะว่ามือผมต้องเอื้อมถึงนะครับ ไม่งั้นผมก็ตัดไม่ได้นะครับ ก็จะใกล้ไปหน่อยนะครับ นี่ครับ สังเกตดูนะครับ กิ่งเนี้ยเราจะเอาไว้อย่างละกิ่งนะครับ นอกจากว่ากิ่งไหนที่มีติดลูกนะครับ เราถึงจะเอาไว้นะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งหมดนะครับ มีไว้กิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับ อันนี้ก็มีลูกข้างบนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลาะนะครับ ดูวิธีเลาะนะครับ นี่ครับ เลาะอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยไปอีกหนึ่งกิ่งนะครับ กิ่งนี้ก็มีลูกนะครับ เราก็ต้องเลาะไว้นะครับ กิ่งนี้ไม่มีลูกนะครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ เกะกะ แล้วก็ต้นจะได้โปร่งด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บทิ้งทีหลังนะครับ เราดูว่ากิ่งไหนมีลูกไม่มีลูกก็ตัดเลยครับ ไม่มีลูกนะครับ เอาออกไปเลยนะครับ โปร่งแล้ว เห็นนะ แสงผ่านได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องวนให้เสร็จ ก็ต้องระวังลูกเล็กด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีลูกเล็กๆนะครับ นี่ครับ อย่างถ้าเจอลูกเล็กเนี้ย เราก็ตัดไปงี้นะครับ ไม่ใช่ตัดลูกทิ้งนะครับ เสียดายนะครับ ลูกทิ้งไปนะครับ ไหนไม่มีลูก สับเลยนะครับ สับเลย สับแบบนี้จะได้โปร่งนะครับ นะ โปร่งแน่นะครับ โปร่งแล้วนะครับ แสงผ่านต้นแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยครับขนาดตอเล็กๆนี่ผมยังเอาไว้นะครับนี่ครับ เอาไว้หมดนะครับนี่ครับ หักแล้ว นะครับ ตรงนี้ ยังไม่โปร่งนะครับเราก็ลูด เราก็ตัดนะครับ เอาให้โปร่งให้ได้นะครับ เอาเหลือสักกิ่งสองกิ่งนะครับ สังเกตดูนะครับว่า ตั้งแต่ผมทำคลิปวิดีโอมานะปีนี้นะครับผมยังไม่ได้ตัดต้นใหญ่เลยนะครับ ตัดแต่ต้นเล็กอยู่เดียวนะครับต้นใหญ่ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับนี่ครับโปร่ง โปร่งนะครับ โปร่งแน่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีลูกเว้นไว้นะครับ นี่นะครับ นี่กิ่งนี้นะครับนี่ผม รูดไว้ก่อนนะครับเราจะรูดไว้นะครับนี่ครับ รูดไว้ให้หมดนะครับ เราก็สับอย่างนี้เลยครับปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บนี่ครับ พอเสร็จแล้วเราจะได้กิ่งก้างปลา นะครับแล้วก็ กิ่งอาจจะซ้อนกันบ้างแต่ว่าดูแล้วยังโปร่ง นะครับสังเกตดูแล้วก็ผมไม่ได้ตัดทุกวันนะครับเพราะว่า เราก็จะเก็บน้อยหน่าไปด้วยนะครับเช่นวันไหนเราเก็บน้อยหน่าเราก็จะตัดไปนะครับ แล้วเราก็ไปเก็บน้อยหน่าเพราะน้อยหน่าเราจะเก็บ2วันหยุด4วันนะครับ เก็บ2หยุด เก็บ2วันหยุด2วันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาตัด2วันเก็บน้อยหน่า2วันนะครับ แล้วก็ การที่เว้นระยะทำให้การติดเนี่ยครับติดไม่พร้อมกันนะครับเวลาเก็บทวายเราก็จะเก็บไม่พร้อมกันนะครับ เพราะถ้าเราตัดพร้อมกันมันก็จะติดพร้อมกันแล้วเราก็จะเก็บไม่ทันนะครับ ดูนะครับนี่นะนี่นะครับ ตัดนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โปร่ง นะครับ ตัดไม่พร้อมกันก็ติดไม่พร้อมกันนะครับ เราก็เลยทำให้มันไม่พร้อมกัน เราจะได้ไม่เหนื่อยมาก โปร่งแล้วนะครับ ถ้ามองแล้วแสงยังส่องไม่ถึงก็ เอาให้แสงส่องถึงได้นะครับเนี่ย นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ